อ่ะ สวัสดีด้วยแล้วกันนะครับผม Bird Basic นะฮะวันนี้ก็ สวัสดีอะไรดี <laughs> สวัสดีในกลุ่มเพจด้วยแล้วกันแล้วก็ช่อง YouTube นะครับวันนี้มีน้องคนหนึ่งนะครับมา ดีดเขาเรียกว่าสอบถามว่าดีดใช้ pick ยังไงในการที่เราจะเล่นเหมือนนิ้ว แต่ตามจริงแล้วผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ pick นะครับแต่ว่าบางทีมันต้องใช้เพราะว่าบางทีเพลงมันโดน run แบบว่า ตึมตึมตึมอย่างเงี้ยผมก็บางทีก็เมื่อยนิ้วก็ ประมาณนี้นะครับเพลงอย่างเพลงผ่าน โลโซนะครับที่แนะนำมาก็คือแบบว่าเห็น พี่ๆโลโซนะครับที่ใช้ออกมาปุ๊บทำไมมัน เสียงมันเหมือนนิ้วดีดเราลองเทียบก่อน อย่างแรกเลยเราลองหัดก่อนนะครับโดยการใช้นิ้วดีดก่อน มันจะมีความทุ้มอยู่เพราะว่านิ้วมันเป็นเนื้อ นะฮะ pick เนี่ยมันเป็น อะคริลิกหรือว่าเป็นพลาสติกนะครับ งั้นเวลาเราทำปุ๊บเนี่ยเราอาจจะเขาเรียกว่า ต้องวาง pick ก่อน เห็นไหมฮะ ถ้าเราดีดอย่างนี้เลยมันจะเหมือนพลาสติกตีเข้าไป เหมือนเราดีดปล่อย เหมือนกันเลยเห็นไหมฮะ วาง pick ก่อน เห็นไหมฮะ ประมาณนี้และที่สำคัญเลยก็เรื่องของการวางตำแหน่ง pick นะครับผมจะเป็น pick ใช้ pick กีตาร์ไปเลยนะฮะประมาณนี้นะฮะแล้วแต่มิลนะครับแต่ถ้าเราใช้อะคริลิกอาจจะเป็นอีก sound นึงนะครับเดี๋ยวผมลองดูก่อน เดี๋ยวลองใช้ pick ที่เป็นอะคริลิกนะฮะ ของ โอ้ย ยี่ห้ออะไร ยี่ห้อของ Ibanez นะครับโทษที ตัวนี้นะฮะเป็น pick กีตาร์นี่แหละครับผมก็ใช้ pick กีตาร์แทนเลยเห็นไหม เห็นไหมฮะ ต่างกัน sound ต่างกัน ลองใช้ pick ที่เป็นประมาณ 0.73 นะครับ การใช้ pick เนี่ยผมเคยได้ฟังคอลัมน์หนึ่งที่เขาบอกว่าเอาไว้กัดสำหรับเพลงที่เป็น เพลงที่นุ่มเกินไปอาจจะใช้เหมือนกับพี่เอกวงแท็กซี่นะฮะ วาเลนไทน์แล้วสิ จำไม่ค่อยได้เหมือนกันแล้วเราลองใช้ pick เราลองใช้ตัว อันนี้เป็น 1.0 มิลนะฮะ ก็ยังมีความแข็งอยู่ คราวนี้ลอง pick เหล็กเลย นะครับ pick เหล็กนะครับฟังเสียงนะฮะ โอ้ยเนี่ยฟังเสียงนะฮะ โอ้ยได้ยินป่ะไม่รู้ ประมาณ อ่ะอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม อ่ะ การใช้ pick เหล็กข้อเสียคือมันต้องใช้แรงเหวี่ยงเยอะ เพราะว่าหน้า pick มันสัมผัสกับโลหะกับโลหะมันต้องมีความเขินอยู่แล้วนะครับ นี่ลองใช้ pick ตัว ที่มันหนาหน่อยผมว่าประมาณ4กว่าเลยนะฮะ หนาเลยนะฮะ อันนี้ก็ยังเหมือนมีอยู่ นะไม่ทัน ตึง pick ก็จะทำเร็วกว่า เหมือนลองอีกอันนึง ใช้ pick หนานะครับใช้ pick หนาแล้วก็ ที่สำคัญเลยเวลาสัมผัสนะครับถ้าเราวาง pick อย่างเงี้ยดีดเห็นไหม มันจะได้หน้า pick เต็มที่เลย ดูนะครับ อย่างเงี้ย แต่ผมจะเป็นจำพวกใช้ pick แบบ งอข้อมืออย่างนี้ ผมจะใช้ ขอบ pick โดน เห็นไหมฮะผมจะไม่ใช้หน้า pick อย่างนี้ พอดีดไปปุ๊บ สายเนี่ยจะอยู่หลังหน้า pick ฮะ แล้วสลับกัน การใช้ pick ดีดเบสอาจจะต้องใช้ข้อมือเยอะหน่อยจะไม่เหมือนกีตาร์นะครับผมอาจจะใช้ถ้าผมเมื่อย ผมจะอย่างแรกเลยผมจะใช้ตัวข้อ อย่างนี้ก่อนอย่างนี้ ฮะ ใช้ข้อ ต่อมาใช้เมื่อกี้ข้อศอกเมื่อกี้ข้อมือเหมือนกีตาร์เลยผมเล่น ข้อนิ้ว ใช้นิ้วหมุน ผมเล่นผมอาจจะมีต้นทุนในเรื่องของการเล่นกีตาร์นิดหน่อยนะครับพอเป็นบ้างกีตาร์นะครับ แต่นี่ถ้าดีดเบสมันไม่ใช่อย่างเงี้ยมันต้องสะบัดกันอะเหมือนเพลง ผม drop ก่อน เนี่ยมาเล่น บางคนก็ดีดลงอย่างเดียว ดีดลงอย่างเดียวก็ได้อีกน้ำหนักหนึ่ง นะดีดลงอย่างเดียว งั้นแล้ว ถ้าอยากให้เหมือนกับ นิ้วอ่ะผมแนะนำสำหรับตัวผมนะใครจะลองไปดูทฤษฎีอื่นบ้างเลยแต่ผมจะใช้ pick ที่มันหนาหน่อยนะครับลอง pick ที่มัน หนาไหนประมาณโอ้โหกี่มิลเนี่ยประมาณ2มิล2มิลใช่ไหมเนี่ย ไม่น่าจะใช่2มิลน่าจะใหญ่กว่า2มิลนะอันนี้ไม่มีบอกด้วย เนี่ยผมใช้ pick ของกีตาร์เนี่ยยี่ห้อเนี้ยอันตัวนี้ ลองดูนะ อันนี้ เห็นไหมฮะพอเสร็จปุ๊บเราลองใช้บ้าง ลองใช้เพลงที่บางทีอาจจะต้องข้ามคู่เนี่ย อาจจะต้องฝึกเยอะหน่อยครับ ฮะถ้าเราใช้ปิกบางๆหน่อย อันนี้อาจจะได้นะฮะ หรือว่าอาจจะเป็นแบบ ใช้ปิกอันนี้1มิล โอ้ได้เหมือนกันเนี่ย โอ้โหลองเล่นปิก แล้วอันนี้อาจจะยากหน่อยนะครับตัวปิกใหญ่ น่าจะได้อยู่ถนัดปิกใหญ่มากกว่าสำหรับผมนะครับที่ขอคำแนะนำมานะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับผิดพลาดประการใดขออภัยนะฮะ โอเคขอบคุณมากครับ